ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับวันที่ 22 มกราคม 2564 นะครับ เมื่อตอนเช้าผมได้ลงคลิปที่ว่าผมจะลองอีกสูตรหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำวันนี้เลยครับทำวันนี้เลยนะฮะก็ทดลองดูนะครับ เดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมก็คือ ผมจะใช้ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวนะครับ ครับ ดินเหนียวผสมกับ น้ำหมักนี่คือผมใช้หมักฟีโรโมนครับ พอดีผมผสมไปแล้วแล้วก็ทำไปแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับ แต่ถ่ายตอนเสร็จแล้วนะครับเพิ่งเสร็จตอนนี้เลยครับ ก็คือเอาใช้น้ำหมักผสมกับดินเหนียวนะครับ แล้วก็มาปิดรูนะครับ ปิดรูไล่ปิดรูให้หมดเลยครับ นะครับ ปิดตรงที่มีรูข้างใน รังผึ้งนะครับ ไล่ปิดนะครับ อย่างอันนี้เนาะ นี่ครับ นี่ก็ นี่ครับ เป็นดินหมดเลยนะครับ ดินหมดเลย ซึ่งหลังนี้ผมเพิ่งทำใหม่นะครับ เป็นไม้ที่ผสมผสานกัน หลายอย่างนะครับ มีทั้ง ไม้กระดานนะครับ ครับ แล้วก็ อันนี้เป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ก็เป็นไม้ไผ่ใหม่นะครับ ซึ่งผมตัด ครับผ่าเป็นซีกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาไปลนไฟนะครับลนไฟนี่คือเอาทำเป็นหิ้งนะครับ ผมจะทำเป็นหิ้งอยู่ แขวนบน เตาไฟเรานะครับ เตาไฟที่ใช้ก่อนะครับ ให้มันมีการลมควันขึ้นกันมอดกันปวกอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ หลักการแบบดั้งเดิมเลยครับ ให้ลมควัน นะครับกันมอดกันปวกอะไรพวกนี้แล้วก็ ผมใช้มาตีนะครับ ตีขอบรังผึ้งนะครับ นะครับ ก็เห็นเป็น ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วผมใช้ดินนะครับ ดินเหนียวผสมกับน้ำหมักนะครับ น้ำหมัก นะครับ ปิดรูนะครับ ปิดรูอัดข้างในนะครับ นี่อันนี้เพิ่งลองทำนะครับ นี่ครับเพิ่งลองทำนะครับ ลองทำดูนะครับทำวันนี้เป็นวันแรกนะครับ เดี๋ยวก็ ว่าจะเอาไปวางแล้วครับ เดี๋ยวรอมันแห้งดีก่อนครับ ก็จะเอาไปวางเห็นไหมครับ นี่ปิด อันนี้เป็นฝานะครับ ผมก็ปิดหมดครับ ทั้ง มีรูตรงไหนก็ปิดตรงนั้นนะครับ มีรูตรงไหนใช้ปิดตรงนั้นก่อนนะครับ เนี่ยครับ ไม้ตรงนี้ครับที่ผมว่า เป็นไม้ไผ่ครับ ไม้ ลวกนะครับบ้านเราไม้ลวกไม้ซางนะครับนี่ครับ แบบนี้ครับ ผมใช้ ตีครับ พอดีไม้ไม่ค่อยมีครับนี่ ก็ ทำแบบนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวได้ผลยังไงก็จะมา ถ่ายทำ แล้วก็ลง YouTube ให้ พี่น้องชาวผึ้งได้ดูกันนะครับ นี่รอให้มันแห้งครับเพิ่งทำ ยังไม่แห้งเลยครับตัวเนี้ย เอาแมวไอ้ นี่เปียกๆครับรอให้มันแห้งครับ นี่ครับใช้ดินเหนียวนะครับ ความจริงที่ ส่วนมากเขาก็จะใช้ที่อุดรูนะครับ ก็มีดินเหนียว กากน้ำตาลขี้วัวนะครับบางคนก็ใช้แกบนะครับผสมกันให้เหนียวนะครับแล้วก็ปิดรู เนี่ยครับอยู่ที่ใครจะลองแบบไหนมีวัตถุแบบไหนก็ ลองทำดูครับพอดีผม ไม่มีขี้วัวนะครับแล้วก็ ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับ ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับ